ยูทูบเบอร์ลาวเลียคนไทย จริงเหรอ อืม หลังจากที่แพรวาทำคลิปนะทุกคนค่ะ เกี่ยวกับสาวลาวที่ออกมาพูดนะคะ สาวลาวอินเตอร์ที่ออกมาพูดสำเนียง เลียนแบบล้อเลียนภาษาไทยนะคะ พี่น้องคะ และคำว่าอ๋อ คนไทยที่เขาพูดเนี่ยเป็นคำบูลลี่ สาวลาวบอกว่าเป็นคำบูลลี่ อ๋อ อ๋อ <laughs> แพรว่าทำไม่ค่อยจะเหมือนนะ อ๋อ คำว่าอ๋อนะ จะบอกให้รู้ไว้นะ คำว่าอ๋อคืออ๋อ คือกำลังหูและกำลังเข้าใจนะ มันไม่ใช่คำบูลลี่เลยนะพี่น้องค่ะ ซึ่งเด็กปหนึ่งนะ ของลาวเนี่ยมันยังเข้าใจเลย แต่สาวลาวคนนี้นะคะ เป็นถึงนักเรียนอินเตอร์ กับบ่เข้าใจคำว่าอ๋อ โอ้ยตั้งใจจะมาบูลลี่ภาษาไทยชัดๆนะทุกคน และมีคนลาวคนนี้นะ มาคอมเมนต์บอกแพรวาว่า มึงทำ YouTube นะ เขาใช้คำพูดแบบนี้เลยนะ มึงทำ YouTube ก็เลียคนไทยนั่นแหละ ถ้ามึงบ่อยู่ในเหตุการณ์ คือเขามึงอย่าเว้าอยู่เลยนะคะพี่น้อง อยู่เฉยๆนะคะ ถึงจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ก็พอจะรู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปเว้าถึงประเด็นนี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาเนาะ สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ทางต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้องคะอะไรนักหนากับภาษาไทยเนี่ยงงมากเลย คนลาวเป็นอะไรนักหนากับภาษาไทยนะคะ เฮ้ย นี่นะคะ เขาบอกว่ามึงเฮ็ด YouTube ก็เลยต้องเลียคนไทย ถามนะคะ ชาว YouTube ทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่เข้ามาทำ YouTube ในประเทศไทย หรือว่าในประเทศลาวก็แล้วแต่นะ คนลาวที่ทำ YouTube เนี่ย คุณเลียคนไทยไหม <laughs> คุณได้เลียคนไทยไหม เคยได้ไปเลียคนไทยท่านไหนบ้าง คนไหนบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกแพรวาหน่อย สำหรับแพรวา แพรวาไม่เคยเลียคนไทย และสิ่งที่แพรวาพูดนะ แพรวาว่าแพรวาได้รู้จากประเทศไทยพอสมควรนะคะพี่น้องเพราะว่าอยู่ประเทศไทยพี่น้องค่ะเฮ็ดงานนะคะมาก็เนิ่นนานแล้วและได้สนิทใกล้ชิดกับคนไทยตั้งแต่คนอายุยันกระทั่งกำลังคลอดอะจนกระทั่งนะคะพี่น้องค่ะอายุ หกเจ็ดสิบ ปีอะแพรวาก็เคยอยู่มาแล้วเป็นพี่เลี้ยงก็เคยเป็นเป็นแม่บ้านก็เคยเป็น โอ้นะคะพี่น้องคะ เป็นชาวสวนก็เคยเป็นแล้วนะคะเป็นกรรมกรก่อสร้างก็เคยเป็นแล้วเป็นทุกอย่างแล้วสำหรับการที่ทำงานอยู่ในไทย เป็นสาวโรงงานแพรวาก็เคยเป็นมาแล้วนะคะพี่น้องคะซึ่งแพรวาก็โหว่านิสัยคนไทยเป็นแบบใดเรื่องที่แพรวาพูดไปเกี่ยวกับคนไทยหรือว่าเกี่ยวกับประเทศไทยบอกได้เลยว่าแพรวาไม่อวย บ่เคยอวยค่ะคนที่ดี ก็มีคนที่ไม่ดีก็มีแต่ว่า เราจะพูดถึงทำไมคนที่ไม่ดี ออกสื่อหรือว่าสู่สาธารณะให้ทุกคนฟัง เราไปเจอเจ้านายที่ไม่ดีจะเอาเจ้านายมันนินทาเหรอ ไม่ใช่นิสัยของคนดีค่ะแพรวาเป็นคนที่ดีพอและก็เป็นคนที่มีความคิดมากพอที่จะ ไปนินทา เจ้านายที่เขาเคยทำไม่ดีกับเราให้คนอื่นฟัง เพราะนั่นคือการที่มันเป็นการที่เราเนรคุณคน เนรคุณคนยังไงอย่างน้อยครั้งหนึ่งที่คุณไม่มีที่ซุบหัวนอนไม่มีงานทำไม่มีข้าวกิน เขา รับคุณเข้าไปทำงานจนคุณได้มีที่หลับนอนในคืนนั้นในวันนั้นที่คุณลำบาก สำหรับคนลาวหรือว่าต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยใช่ไหมคะเออพี่น้องคะนั่นแหละคือที่ให้ที่หลับที่นอนของคุณ แล้วพอเราทำงานแล้วต่างคนต่างไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้านายกับลูกน้องก็คือโอเคพยายามแล้วแยกย้ายปรับเข้ากันและไม่ได้ก็คือจบ แต่สำหรับแพรวานะแพรวาไม่เคยปรับเข้าหาใครและว่าไม่ได้ในฐานะที่แพรวามาทำงานในไทยนานถึงยี่สิบกว่าปีอันนี้คือเรื่องจริงเลยไม่เคยนะ แพรวาไม่เคยไปทำงานแล้วเดือนสองเดือนย้ายออกไม่เคยค่ะไม่เคยลำดับคือปีขึ้นไปอันนี้คือเรื่องจริงเลยกล้าพูดค่ะ ไม่เคยไม่เคยมีประวัติเลยนะคะหลังอืม พี่น้องค่ะ และสูงสุดคืออยู่ตั้งแปดปีคือ ทำงานเป็นสาวโรงงานอันนั้นคือดีมาก นะคะดีที่สุดเลยก็ว่าได้ดีคือในในมุมวัยรุ่นไงแล้วดียังไงคือ อ่าทำงานเย็บผ้าเหมานะ แล้วอ่ะกินอยู่กับเจ้านายหมดแล้วทุกคนคิดดูว่าแต่ก่อนอะแพรวาได้ค่าแรงทำงานเย็บผ้าเหมาอะนะได้ค่าแรงวันหนึ่งสี่ห้าร้อยนะ โอ้โหเดือนหนึ่งเนี่ย คือตกตั้งหลายเป็นหมื่นๆกว่าทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เสียค่าข้าวค่าอะไรไม่ได้เสียเลยนะเจ้านายคือให้ตรงนั้นทำงานสิบสามวันเงินออกประมาณ เจ็ดแปดพันอะคิดดูเดือนหนึ่งได้ตั้งหมื่นกว่าคือย้อนไปประมาณสิบปีหลังละคือตอนนั้นมันเยอะมากตั้งแต่เงินอะ หนึ่งพัน บาทแลกได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กีบอะตั้งแต่สมัยนั้นเลยอะคิดดูแล้วคือตอนเนี้ยโอ้โหทำสามเท่าตัวเลยเจ็ดแสนกว่าเจ็ดแสนแล้วอะ สามเท่าอะคิดดูนะคะพี่น้องค่ะอืมเห็นไหม ทำไมเราทำ YouTube เนาะถึงได้คิดว่าคนลาวส่วนมากเลียคนไทยเขาไม่ได้เลีย ถ้า เพราะว่าเขาพูดในสิ่งที่เขาเห็นอาจจะมีบ้างบางคนที่พูดเกินจริงก็มีนะคะพี่น้องโดยเฉพาะตัวแพรวาเองบางครั้งแพรวาก็อาจจะพูดเกิน จริงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะการตื่นเต้นอย่างเช่นนะแพรวาได้นำเสนอรถเกี่ยวข้าวคนไทยบางคนมาคอมเมนต์บอกแพรวาว่า อ่าทำไมหนูต้องทำหน้าแบบตื่นเต้นขนาดนั้นที่ลาวไม่มีหรอแพรวาก็พูดตรงๆว่าที่บ้านแพรวาไม่มีปัจจุบันนี้แม่เกี่ยวข้าวก็ยังเกี่ยวด้วยมือเลยอย่างอ่ะ ไฮเทคนะทุกคน ไฮเทคหน่อยก็คือ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดข้าวค่ะและปัจจุบันนี้ก็ใช้ รถตีข้าวไม่ได้มีแบบเกี่ยวข้าวแล้วก็ตีข้าวไปด้วยไม่มีนะคะพี่น้องค่ะเอออันนั้นเราเห็นเราเห็นแล้วแบบโอ้โหมันสุดยอดแล้วสิ่งที่แพรวาอยากจะเห็นคืออยากจะไปสัมผัสของจริงนะคะการทำ YouTube พี่น้องค่ะถ้าเราทำด้วยวิสัยทัศน์ที่เราเจออ่ะ มันจะ เห็นได้ชัดเจนว่า มันจะทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราทำด้วยแบบว่าเลียหรืออวยอ่ะมันจะรู้เลยว่ามันต้องมีประเด็นไหนประเด็นหนึ่งผุดขึ้นมานะคะอันนี้คือบอกไว้ แล้ว คำพูดของเขาที่เขาพูดออกมาว่า ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่สาวลาวคนนี้ออกมาบูลลี่อ่าหรือว่าลอกอ่าล้อเลียนสำเนียงภาษาไทย ซึ่งเป็นคำนั้นบอกได้เลยว่าเท่าที่ฟังสาวลาวคนนั้นพูดนะสาวลาวอินเตอร์พูดว่า อ่ะ อ๋อคำว่าอ๋อเนี่ยสำหรับคนไทยมันเป็นเรื่องปกติมากคือเขากำลังนึกได้อ๋อ ก็จะใช้เสียงยาวเหมือนว่าอ๋อคืออ๋อผมรู้แล้วก็คืออ๋ออันนั้นหรอมันเป็นคำอ๋อที่แบบอ๋อเราเรานึกออกแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นอ๋อมันลักษณะแบบนั้นซึ่งการลากเสียงยาวๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นการบูลลี่อะไรเลยนะทุกคนค่ะ ไม่เป็นการบูลลี่คือเราเป็นการที่แบบงงเรางงกับบวกกับการที่แบบว่าอ๋อเรานึกออกแล้วเราเข้าใจแล้วอ๋อ คือกำลังการทำความเข้าใจแบบ อ่ะโอเคฉันรู้แล้วว่าเป็นแบบนั้น โอ้ยหน้าตาก็สะสวยนะคะพี่น้องค่ะไม่น่าเลย ไม่ หน้าตาก็สวยนะไม่น่าจะ อ่า เออประมาณนั้นแหละนะคะพี่น้องคะบ่อยากจะเว้าหลายนะคะ <laughs> เนาะนะคะแล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับคอมเมนต์นี้คือ แพรวาเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยคนลาวที่เขาทำ YouTube อ่ะน้อยมากที่จะเลียคนไทยแต่ถ้าจะให้พูดคำว่าชื่นชม หรือว่าอ่ะ ให้เกียรติหรือว่าอ่าชื่นชมนะคนไทยอ่ะอันนั้นคือยอมรับ แพรวาพูดด้วยความชื่นชม และก็พูดด้วยการที่แบบว่าเอาอกเอาใจคนไทยอันนี้คือยอมรับทำไมถึงต้องพูดคำว่าเอาอกเอาใจแต่ไม่เอาอกเอาใจเพราะว่าคำว่าอวยหรือเลียอยากจะให้อยากจะได้อะไรจากเขาแต่พูดในมุมที่แบบว่าเออ คือเรารู้ว่า คนไทยเป็นคนยังไง เรารู้จักคำว่านอบน้อมถ่อมตนพูดจาไพเราะเสนาะหู คนไทยก็รักคนไทยก็เมตตาอันนั้นล่ะค่ะเป็นสิ่งที่ เราอยากจะพูดเราอยากจะแสดงออกเพื่อจะได้ให้พี่ๆคนไทยได้รับรู้ได้รับชมรับฟัง มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ถ้าหากว่าคนลาวบางคนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังแล้วทนไม่ไหวในคำพูดคำจาอันไพเราะเสนาะหู ที่สาวลาวหรือว่านักพูดทั้งหลายเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับคนไทย ก็ไม่ต้องฟัง นะคะ บ่ต้องฟังนะคะคนลาวเนาะบ่ต้องฟัง ปล่อยให้พี่ๆคนไทยนะคะเพิ่นฟังดีกว่าเพราะว่าน้อยมากคนลาวที่จะฟังแล้วมาคอมเมนต์ในทางที่ดีส่วนมากคอมเมนต์ในทางที่ลบ ไม่อิจฉาก็ด่าทอนะคะพี่น้องค่ะโอเคจ้าคลิปนี้ อี พี นี้นะคะแพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้าสวัสดีค่ะสบายดี